โอเค และเกมนี้ คุณชาญมายัง ผมแอบไปซุ่มด่วนแต่โอเค ยังไม่มา ดาวที่สามสิบ ของเรา พร้อมกันหรือไม่ <laughs> รอบนี้ผมเปิดทั้งสองทางนะครับ รอบเมื่อกี้เปิดแค่ รอบเมื่อกี้เปิดแค่ในแอปแดง รอบนี้เปิดทั้งสองทาง พร้อม <coughs> ขออนุญาตจอง offlane นะครับ เอ้ย ลืมเพิ่ม ยีน่า ยีน่า ก็เป็นแปดเกม โอเค ไป let's go ฮึบ เอ่อแปดแปดสี่สองสี่สองครับ เฮ้ย ตัวเลขก็สวยใช้ได้นั่นเนี่ย
อุ้ย อ้า
เอาแล้วไง ไปกันต่อ
คุย
ถือว่าเป็นรางที่ดี
ไม่ทันอ่ะ
อยู่นี่แหละมันลนละมันชนแล้วมันชนแล้วอุ้ยสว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 ยมากสวยมากพี่แจ๊คเฮ้ยไม่ใช่พี่แจ๊คแก๊ก <laughs> ไม่ใช่ ระวังนะคิกซี่ระวังนะ ขอบคุณป้าป้าปูดปูดนะ เฮ้ยแล้วคือแบบยังไงอะ ชาร์ลอตเราคือซีรีส์ฟูตัวจริงนะคะ ไม่ว่าจะสูง แค่ <laughs> ยิงยัง แค่ไหนก็ไป เอาอะไรดีวะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เออ
ขอให้
จานอองแล้วเมื่อกี้
ตายไปเราไปไม่
อุ้ยขอบคุณ donate ด้วยนะขอบคุณนะคะ
ชอบดูพี่ซินดี้มากเลยครับ ดูเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนกินข้าวหลับตาตื่นก็ดูพี่ซินดี้
ขอบคุณค่ะผม เดี๋ยวดีพับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวดีพับจอไปอุ้ยบีใจมัน ulti นะ มาไงวะเนี่ยอ่ะอู้ไม่โอ้ยอยู่บนอยู่บน นะขอระวังนะ อุ้ยสวยสวยแก๊กดีมากแก๊กดีมากมึงแก๊กดีมากแก๊กดีมากดีมากดีมาก โอ้ my god เราคงต้องยืนกันสามคนยาวๆแล้วแหละเราอะ แก๊งหนึ่งศูนย์หนึ่งอะ อุ้ยแก๊กดีมากแก๊กดีมากมึงเอ้ามันวิ่งออกไปนู้นอุ้ยแก๊กดีมากแก๊กดีมากแก๊กดีมาก
เอ้ย
เอาอีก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  ดีมากดีมาก ได้เนี่ยถ้าแก๊กดึงได้อีกคนหนึ่งนะแก๊กมี ulti ด้วยเนี่ยอุ้ยสวยมากแก๊กสวยมากแก๊กสวยมากสวยมากแก๊กสวยมากเลยอ้าว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ shit โอ้ shit มึงตานี้แก๊ก เอ็ม วี พี คือตานี้นะใครจะได้ เอ็ม วี พี กูไม่รู้แต่บอกเลยว่า เอ็ม วี พี คือแก๊ก <laughs> เออเด็ดดึงแบบเป็นโดมิโนเลยโดนดึงเลี้ยงตัว เนี่ยโดนดึงเลี้ยงตัวเลย เอ้ยแต่แบบดียกเอ็มให้แก๊กเลยตอนนี้แก๊กตัวพลิกไฟ ดีมากดีมาก มาก นะคะโดยเฉพาะชาลอตเต้ที่ไม่ว่าจะสูง <laughs> แค่ไหนก็ไปเถอะ <laughs> และคุณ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 เมดนะคะที่ เออพยายามแบบไม่ตายเยอะเพื่อที่ได้ฝั่งตรงข้ามไม่เกิดเยอะนี่ไงจ่าย damage ยังมีอารยะนี่ดูดิแสนหนึ่ง นะคะแล้วก็นี่ ตัวคันนี้เขาเรียกว่าตัวล่อนาคอสคือตัวล่อคือว่าบางทีแบบเสีย skill ให้กับนาคอสหมดแล้วงี้ไงมันก็ทำอะไรพวกพวกดี้พวกเราสามคนไม่ได้เห็นว่ามันคือแผน เนี่ยทุกมันคือ combo ที่ลงตัวนุ้ยเอาจริง ลงตัวแล้วไปเสีย skill ให้นาคอสหมดใช่ป่ะแล้วก็แบบเออเนี่ยพอมันมาเจอเราสามคนมันก็ไม่มี skill เล่นแหละ สุดนะสุดนะ <laughs> ขอบคุณขอบคุณ donate ที่มาเล่นกันด้วยนะคะ เออทุกคนมีหน้าที่เป็นของตัวเองทุก <laughs> ใช่ใช่ <laughs> โอเค แกเหลือครึ่งชั่วโมงฉันจะไปแล้วนะเว้ยเมื่อกี้ใคร donate มานะ เออคุณอะไรนะคุณคุณแจนแจนหน่อยชื่อน่ารักจังขอบคุณนะคะคุณ donate มาห้าสิบโดเลยคุณแจนแจนขอบคุณนะ เดี๋ยวดี้อยู่อีกสักสองเกมที่ไปแล้วนะเว้ยวันนี้ donate ค่อนข้างเงียบนิดนึงเพราะฉะนั้นที่อาจจะต้องเอาเวลาที่เหลือก่อนที่จะวูบหลับนอนช่วงนี้ที่นอนหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งด้วยนอนไวมากที่อาจจะต้องเอาเวลาเฮือกสุดท้ายไปตัดคลิปก่อนเพราะพรุ่งนี้มีธุระในพรุ่งนี้ออกจากถ้ำ พรุ่งนี้ออกจากถ้ำครั้งแรก อ่ะใครอยากเล่นในการคีย์เข้ามาให้ทันเลยนะเธอ เลขห้องสี่หกแปดศูนย์ศูนย์สามขอตาเป็นตาจากเมื่อกี้เนาะ ได้มีหลายๆคนเข้ามาเล่นด้วยกัน
มา
ส่งงานหนักมาก ใช่ด้วยความที่พรุ่งนี้มันเป็นวันเสาร์ด้วยแหละแต่ซินดี้ติดธุระพอดีปกติวันไหนถ้าซินดี้มีธุระซินดี้ต้องมีคลิปตุนเอาไว้แต่ว่าช่วงนี้
แล้วกูทันไง
งานเยอะทำไม่ทัน เอออุ๊ยคุณคุณเมธเจ้าจ่วยคนนี้มาอีกแล้วเกิดแต่กับกูเหรอ <laughs> โอเค ไปเจออะไรมาคะ อย่าอินเกมเยอะค่ะตลกเออเลิศดำบัตรคนนี้ก็ยังเลิศมาเสมอคุณโอเวอร์ค่ะออกคนนี้คนนี้จำได้ไหมคุณคุณ ที่มีแฟนแล้วไง แล้วคุณริมูรู้ แจกไอจอยอีกแล้ว ไม่ดูหรอกไม่ไปส่องหรอกชะ
มันก็อยู่ที่เดียวของมันนะพี่จินพี่
ไม่ไปส่องหรอก ทรงงานหนักมากครับเพิ่งดูจากบ้านแดงมาดูไลฟ์ต่อเลยอุ๊ยน่ารักจังเลยขอบคุณนะคะคุณทิพร เหมือนเมื่อกี้มีคนบอกว่าเสียงดีกับเสียงบ้านฟ้าไม่เหมือนกันไมค์คนละตัวครับถ้าเป็นไมค์ในคลิปจะเป็นไมค์มือถือแต่ถ้าเป็นไมค์ stream จะเป็นไมค์ตั้งโต๊ะ ขอบคุณคุณณรงค์กิจด้วยนะแล้วก็ขอบคุณอ่านว่าอะไรคุณเน่เหรอคุณเน่ คุณคุณ เอฟซีเน
เอาแล้วกูได้ป่าเย้
่ซูโกะและคุณโมเองครับด้วยนะ เฮ้ยวันนี้ดีได้เล่น carry ยาวๆเลยเนี่ยดูทรง อ๋อ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มีคน donate อีกแล้ว
ขอให้พี่มีนานรวยๆตายไปเราอะไรไปไม่ได้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่ไม่ว่าผมห้าสิบห้า
อุ้ยขอบคุณยี่ห้าโดคุณภูมิพัฒน์ไม่ว่าครับผมว่าทำไมอะ
แล้วฉันเรียกอะไรได้ไหม
เล่นแบบสบายใจ
แล้วฉันเรียกอะไรได้หรือเปล่า
อืมขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องเล่นมึงกับกูไม่ต้องเล่นกันสักคนน่ะไอ้เหี้ย
เออแบนไปเลยแบนไปเล ย ขอบคุณคุณอาจารย์เบียร์ที่กดติดตามด้วยนะคะคนไหนแจกอจอช่วยเปิดนานๆได้ไหมคะจะได้ตามไปส่องเหรอ ตามไปส่องหรือตามไปทักแชทไปด่าแบบแบบเวลาจะเจอโยนอย่างเงี้ยนี่อ่ะเรียบร้อยทักไปด่า <laughs> ขอบคุณที่กดติดตามนะตอนนี้เล่นตัวอะไรดีล่ะ เล่นตัวอะไรดีวะ No idea สุดๆเฮ้ยคาเฟนี่อ่ะอุ้ยขอบคุณนะคะคุณมิวกด
กูเล่นป่าไม่ตึงนะ
member มาจริงด้วยอ่ะเลิศเกินขอบคุณนะเดี๋ยวดีส่ง Discord ให้แป๊บนึงเลือกตัวก่อน อาญาเหรอ
คาเฟ่ต้องมีตัวยืนเพื่อเล่น
อืมที่อยากเล่นคาเฟนี่อ่ะ เอา skin นี้ skin น่ารักสุดๆ
แจ็คลัมเบอร์หมิงโอเมก้าไอชาดอเรีย
มาเดี๋ยวดี้ส่งให้นะคะ
โตโลเฮเลนลัมเบอร์ได้หมดเลย
ถ้าเข้ามาฝากบอกเป็นคุณมิวด้วยนะดี้จะได้เพิ่มยศแล้วก็เมมชื่อเอาไว้นะคะยินดีที่ได้รู้จักนะขอบคุณที่
ยกเว้นพวก
support กันนะคะ
พวกเนี้ย
อ่ะ ส่งให้แล้วเรียบร้อยเจีย เศร้าจริงค่ะแต่ละวันที่เจอ <laughs> ไม่คนดูช่องซินดี้มีแต่คนเล่นเก่งใช่มีแต่คนเล่นเก่งๆถูก ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมันล้วนมีแต่มีเหตุผลของมัน
เย็ด
เออพี่มีกี่ต่อต่อมีสอง account นะแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ account นี้ ค่าแทบพุ่งตลกหนูรัต ใช่ถ้าเกิดแบบมีคนส่งของขวัญมามันจะขึ้นเป็นหนูรัต เอ้ยเออ donate donate สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะขอบคุณทุกคนที่อยู่กันเหนียวแน่นมากแล้วก็ใครกดไลค์ให้ไม่รู้แต่หกหมื่นหกเลยอะโคตรเวอร์
มากมากติ่งนะติ่งนะมากมากมาก
ขอบคุณนะ ขอบคุณกำไรเงินกำไรทองอุ้ยมีคน donate ด้วยหรอ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่มีนานรวยๆตายไปอะไรไปไม่ได้นะคะ
เอ้ย
คุณซินดี้สู้สู้นะฮะ
ขอบคุณคุณ พีวาย
กูจะเล่นกูจะเล่นเอ็นดอร์
บี สำหรับสองร้อยสามสิบสามจุดศูนย์หนึ่งนะมีจุดด้วยอ๋ออ๋อคือให้มันเป๊ะๆใช่ไหมขอบคุณมากเลยค่ะ
อุ้ยที่แต่ลืมไปบัตโอ้โห
อุ้ยวันนี้ดีได้โดเท่าไหร่แล้วอะดูสิ
บัตเตอร์ไฟไอเลนไอ้เหี้ย
สองร้อย
ถุยบัตเตอร์ไฟไอ้นั่น
ประมาณ
บัตเตอร์ไฟอาญาไอ้เหี้ย
ประมาณเกือบเกือบห้าร้อยบาทอุ๊ยวันนี้ดีได้ประมาณห้าร้อยละ ขอบคุณสำหรับห้าร้อยบาท
เชี่ย
จะว่าจะปลูกไอ้นี่ ต้นมะเขือเทศขายเดี๋ยวรอมะเขือเทศโตแล้วก็ตัดมะเขือเทศไปขาย
บัตเตอร์ไฟอาญา อีอีศาสตร์
และอาญาหัวร้อนคือ
แม่ง
<laughs> อาญาหัวร้อนก็มา แล้วคือยังไงอาญาบัตเตอร์ไฟโอ้ my god มันมันโหดจังวะ
แล้วกูหยิบเอเลนดอร์มาทำไมเนี่ย
อยากเล่นด้วยคีย์เข้ามาได้เลยครับ พี่ได้ skin แต่งงานได้ไหมเอาไม่ทันแล้วฉันชอบ
เจตัดเดือนเท่าไหร่นะครับ
skin นี้อะดี
ไม่รู้พี่ใครจะเล่นล้าเลี้ยวไอ้เหี้ย
เมื่อก่อนเคยสมัคร sub ในเฟซไปด้วย แล้วก็มีทำอะไรเรื่อยๆหมายถึงสมัครของใครของดี้หรอ หรือว่าของคนคนอื่นเฮ้ยขอบคุณจีจีเยอะแยะมากมายเลยนะ ขอบคุณครับ
บัตเตอร์ไฟมันเอากูแล้วมันเอากูแน่ล่ะไอ้เหี้ย
ขอบคุณนะคุณฮันนี่
There are many like it, but this one is mine.
อ๋ออยากเห็นเอฟเฟกต์เฉย
เอาดีพี่ติน
ๆจบบนสินะเฮ้ย เฮ้ยมีคนมา โอ้โห นี่จะแบบฟัดฟัดฟาดกับมันแล้วอะมาบนแล้ว
มันดีเลย์ไปดีเลย์ช้าไปอะสิบวิอะ
Always
อ๋ออาญากลาง โอเค ตกใจเลยอะก็จะซัดกับมันแล้วเมื่อนะเมื่อกี้ ตกใจหมดเลย หายใจหายคอกันแทบไม่ทัน ทำไรอะนี่ยายเซฟ ถ้าดูแลซินดี้ไม่ดีนะ ซินดี้จะไปฟ้องคุณนิลพัฒน์ บอกว่าเนี่ยเนี่ยลูกเพจคุณนิลพัฒน์อะแกงดี้ เนี่ยที่จะไปฟ้อง <laughs>
Take care of your weapon, and your weapon takes care of you.
เพลงรู้อายุเลยอะไรดี้อายุยี่สิบเอง คุณเบียร์ พี่เล่นเก่งมากไม่เก่ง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 เลยไม่เก่งเลย
ฟอร์เรนอันติไม่โดนเหรอ
Friend.
เฮ้ยอยู่ล่างกันแต่ว้าย
พี่ก็รอเล่นอยู่นะเว้ยไอ้เหี้ย
โอ้ my god โอ้ my god
กูรอเล่นอยู่นะเว้ยฟอร์เรนไอ้เหี้ยมันอันติไม่โดนจริงๆเหรอวะ
อ่าขอบคุณครับ
รวยๆตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้นะคะ
มึงจะให้มันเกิดจริงๆเหรอ
ที่วันนี้มาสตรีมและลงคลิป เมื่อวานพี่สาวเหงาหูมากค่ะ
เอาดีๆดิ
อุ้ยขอบคุณนะแป๊บนึงนะ
เล่นตลกกับกูแล้วพวกมึงไงเหี้ย
โอ้ มันรอดหมดเลยวะอุ้ยอุ้ยเอามันยังอยู่มันยังอยู่มันอยู่ได้ปะโอ้โอ้ god โอ้ god โหยแล้วเลือดเด้งฉ่ำแล้วใครจะออกตัดเลือดดีวะเนี่ยตาเนี้ยยูเอก็ไม่เหมาะอีก <laughs> ก็ต้องเป็นฟอร์เรนแล้วแหละมาลำต้นไม้เนาะขอบคุณหนึ่งร้อยโดนะคะคุณอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวที่ต้องพับจอไปดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจบเกมเนาะขอบคุณหนึ่งร้อยโดมากนะคะ
นี่เกมอะไรเนี่ย
วันนี้ที่ก็เพิ่งลงคลิปไปนะฝากด้วยนะคะ
ผลักออกเพื่อ แล้วพี่มึงจะผลักออกเพื่อเหี้ยอะไรเนี่ย
ขอบคุณทุกของขวัญเลยนะ
กูที่รอเล่นอยู่ไอ้เหี้ย
ขอบคุณมากเลยครับผม ตั้งใจเล่นแบบทุกคน เฮ้ยมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
Takes care.
มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วสวยสวยอย่าตายนะสวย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 อุ้ยตกรถแล้วตกรถแล้วตกรถแล้วยังไงต่ออุ้ยลิงสวยมากลิงสวยมากเอาอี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 กสวย สวยสวยสวย ลอดลอดลอด เอ้ยฮายาจะมาฮายาจะมาจะมาลงจะมาลำจะมาลำจะมาลำ เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ย คือยังไงไม่อยู่เลนกันเลยเลยสวย <laughs> เอาว้ายโอ้ my god โอ้ my god สวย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 โอ้โหมันกดแข็งมันกดแข็งหรอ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 จบ เล่นคุ้มเวอร์ตรงเนี้ย จ้างร้อยเล่นล้านมากเวอร์แล้วเล่นล่างได้แล้วสวยมาก อะไรนะ มาใหม่ครับสวัสดีค่ะ พี่เซนครับผมชอบพี่มานานแล้วเป็นแฟนกับผมไหมครับบอกรักกันอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
แล้วก็เขินเกินไปนะ
เฮ้ยฟอเรนกูเอาจัด
ถ้าจะจีบซินดี้อะเนาะ ก็ขอฟอเรโลหนึ่งร้อยเม็ดละกันแล้วเดี๋ยวจะพิจารณาฟอเรโลลอตเทอร์อะ จะกินฟอเรโลลอตเทอร์ <laughs> เหมือนตอนเป็นเด็กอะที่ที่พูดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคือตอนเป็นเด็กอะมันจะมีคนนึงที่เขาชอบดี้
คือ มึงนี่ตลอดเลยไอ้เหี้ยมึงนี่ทุกทางเลยแม่งห้าสอง
คือคือดี้ไม่ได้ว่าดี้สวยหรือฮอตเลยนะอันนี้คือจำได้เพราะว่ามีคนเดียวไงที่เขามาชอบดี้ดี้ก็เลยจำเขาได้
อีเหี้ย พ่อมึงอ่ะอีสานแล้วไม่ตายสักทีเป็นแม่มึงไงเหี้ย
แล้วคือ เขาอะซื้อฟอเรโลมาจีบซินดี้
คุยแล้วแม่งจะ skill ออกแต่เสือกกูเสือกไปอยู่อีกทางหนึ่งไอ้เหี้ย
ใช่ดี้ก็เลยบอกว่าถ้าจะจีบซินดี้อะซื้อฟอเรโลมาแล้วเดี๋ยวจะพิจารณานะจ๊ะ
โคตรเหี้ยทุกอย่างคือแบบ perfect สำหรับมันมากอ่ะ และสำหรับกูคือแบบฮะ what the fuck
กั้น หายใจหนึ่งเฮือกเลยเมื่อ กี้
you is perfect มากไอ้เหี้ย แล้วกูทำอะไรได้อ่ะ
Best friend.
ซินดี้ไม่ตายไหมของแท้เหรอ
เหลือเชื่อไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะ
ชวนดี้คุยได้ถ้าดี้ว่างเดี๋ยวดี้อ่านไง
perfect จัดอีสัตว์
I always get what I want.
เอาขวา โอ้ย เฮียเร็วมาแม่งเป็นมอริชี่ อยู่ทุกที่นะคะ อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละ อืม โอเค อะไรฮะ นี่นี่หมายถึงชอบทอมและชอบเธออ่ะ ไม่ได้ชอบทอมหรอกชอบเธอ ไหล <laughs> ขอบคุณของขวัญนะ แล้วเขาไปเอามาให้ไหมอะเอามาไงคะเขาก็มา สวย ว้ายมาแล้วรับเลยรับเลย <laughs> รำจะได้จะรำนะ โอ้ยโยโอ้ยโยโอ้ย โอ้ยโย โอ้ยชิต สวยมาก สวยมาก ดีมากที่เพื่อนเราไม่ตุยไปมากกว่านี้นะ เดี๋ยวมันไหล อุ้ยขอบคุณหนึ่งร้อยโดนะ
ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้นะคะ
ใครอะ
ครั้งแรกเลยที่มาทันพี่เลย
กูตาย
ห้า
อุ๊ยขอบคุณคุณออก้า
เหี้ยมึง
แล้วก็คุณพี่บัตเตอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ดิ โดนอยู่ดีเหี้ย
อุ๊ยขอบคุณหนึ่งร้อยโดจากสองท่านมากๆเลยนะคะ อุ๊ย มีกำลังใจเวอร์ แล้วดูดิคนโดชอบมาโดตอนท้ายๆเนี่ยเนี่ยจะให้ดี้อยู่กันนานๆใช่ไหมล่ะ ดูดิจะให้ดี้ stream ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงกันอีกแล้ว
เรียบร้อย ลำยับ
เนี่ยคนดูมีแผนเนี่ย
ร้อยโดนไหม
<laughs> ดี้อะ stream ได้สุดๆแต่สามชั่วโมงดี้ก็เป็นผักแล้ว พอเข้าชั่วโมงที่สี่ก็จะเริ่มเงียบๆหน่อยๆแล้ว หมดแรง พอชั่วโมงที่ห้านี่สมองไปแล้วอ้องแล้ว ใช่ สิบสองโอ้ พรุ่งนี้ดี้มีธุระตอนเช้าๆเลยอะดิ ช่วงนี้ดี้นอนไวด้วย หกโมงเย็นดี้ก็นอนแล้ว หกโมงทุ่มหนึ่งเงี้ย โอ้ยระวังระวังเร็วเร็ว โอ้โอเค โดนอมหมับ อุ้ยโอ้อุ้ยโอ้ เรียบร้อย ยังไม่ทันได้ตีลังกาหกคอมเมนเลย แล้วฝั่งตรงข้ามมีแต่ตัวต้น ยกเว้นฮายาหนึ่งตัว นี่ก็ยังไงเอาเคลียร์เคลียร์ทันอีกไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยไปเอา dark เอา orb ไหมล่ะ ออฟจง object object สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะ เพิ่งเคยเห็นพี่เล่นสดๆครั้งแรกเลยปกติแต่อุ๊ยขอบคุณนะคะปกติดี้ไม่ค่อย stream หรอกพอดีช่วงนี้ดี้ทำคอนเทนต์ stream ใน TikTok เจ็ดวันจะหาเงินได้เท่าไหร่ไงวันนี้เป็นวันที่สี่แล้ว ก็เดี๋ยวมาดูยอดรวมกันว่ายังไงผลประกอบการดีหรือไม่ ซินดี้จะเป็นสตรีมเมอร์ผ่านโปรหรือไม่ หรือว่าควรไปทำอย่างอื่น <laughs> ที่จะได้เงินเยอะกว่านี้ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูกัน ขอบคุณของขวัญโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยไม่กอดโอ๊ยสิบรอดมาก ขอบคุณนะคะ เยบัตมาเยบัตมาเยบัตมา ว้าวไม่โดนไม่โดนไม่โดนดิ ฮ่าฮ่า
โดนกูขี้แอคไปที
คิวไม่คมก็ต้องนอนดมหญ้านะคะ จบเย
เหี้ยช็อตช็อตเรียวมาไอ้เหี้ยจริงไอ้สัตว์แม่งเปิดกูโดนเฉยเลย
้ ทุกคนเก่งมาก ขอบคุณของขวัญด้วยนะคะไหนเมื่อกี้ใครโดนเห็นปะ
เหี้ยสภาพไอ้เหี้ย เหมือนแบบเหมือนแบบกดธรรมดาโดนกูอ่ะไอ้เหี้ยแบบ
มี ที่ขอบคุณหมดทุกคนแล้วหรือยัง
แบบจะออกอยู่แล้วอ่ะแต่กูเดินเสือกมาอยู่ข้างหลังมันอ่ะ
เขายังอ๋อขอบคุณครบแล้วนี่หว่า
โคตรเหี้ยกูจะบอกให้
<laughs> ใครวะขอบคุณนะคะ stream ตอนเช้าคนดูเยอะอยู่นะอืมช่วงนี้ที่ไม่มีคลิปตุนด้วยคุณบีบีถ้ามีคลิปตุนน่ะที่จะ stream ตอนเช้าได้แต่พอไม่มีคลิปตุนที่ต้องตื่นมาตัดคลิปก่อนไม่งั้นถ้าดีแบบหมด
ไม่นะ กูได้ที่สองอีกแล้ว
energy ไปกับการ stream อะไรอย่างนี้เดี๋ยวบางทีแบบไม่เหลือ energy พอที่ไปตัดคลิปต่อไง
I built this.
แต่วันนี้ที่ตื่นมาเราได้ก็ไปตัดคลิปแล้วแล้วก็ลงแล้วนะใครอยากดูคลิปไปลงไปดูในบ้านแดง นะจ๊ะ
ช้าโคตร
เออทุกคนเล่นเก่งมากเลยค่ะเลิศเลิศเลิศสิบสิบสิบไปเลยค่ะ อืมยั่วยั่วยั่วมากยั่วมาก โอเค มาครับตอนไหน แอดมินยังไม่หาเซิร์ฟหา mod อะไรให้พี่เลยพี่ไม่รู้เรื่องไงว่าแบบว่ามันต้องเล่นยังไงบ้างอะไรเงี้ยต้องต้องให้แอดมินดูให้ อ่ะใครอยากเล่นอาจารย์รีบคีย์เข้ามานะเธอฉันอาจจะอยู่ได้อีกแค่แป๊บเดียวนะคะเฮ้ยขอบคุณคุณอิงด้วยนะคะสำหรับเอ่อ thank เอ่อ thank God it's Friday ใช่ปะ ไทม์ไทยไปไหนคะอ๋อ <laughs> ไทม์ไทยเหรอไทม์ไทยไปตัดหญ้าหลังบ้านนะดิ โหผมดันแรงช้าหรือพี่รีบไม่ได้รีบนะอันนี้ ไอ ดี วี ไอ พี ของซินดี้เองกี่ดาวไม่เป็นไรหรอกแกแกไม่ซีไงนี่ก็เล่นเอามาเล่นกับคนดูขำๆอย่างนี้เนี่ยแหละส่วน ไอ ดี หลักของซินดี้จะมีสอง ไอ ดี อีก ไอ ดี แรกเอาไว้ทำ solo rank ตอนนี้อยู่ที่สามสิบห้าดาวแต่ไม่ได้เล่นมาเป็นอาทิตย์แล้วมีแต่คอนเทนต์อื่นๆเข้ามาเต็มไปหมดเลยก็เลยพัก solo rank แป๊บนึงตัดคลิปไม่ทันแล้วก็มี ไอ ดี หลักของซินดี้อันนี้เอาไว้เล่นแบบบางอีเวนต์แต่นี่ไม่ค่อยเอามาเล่นกับคนดูหรอกอืม ส่วนใหญ่จะแบบเอา ไอ ดี พี่นนท์มาเล่นดีกว่า เพราะว่าถือว่ามาเก็บดาวให้พี่นนท์ด้วย เออ ที่สองกับที่สามเลย พี่ซินเก็บ M หมดเลยเล่นเก่งเวอร์ อุ๊ย ไม่เป็นไร คือ เอ็ม วี พี ไม่ได้หมายความว่าเก่งอย่างเดียวไง คือการการที่เราจะได้ M อ่ะ บางทีเราก็ต้องดูคนอื่นด้วยไง ว่าคนอื่นเขาทำอะไรให้ส่งเสริมให้เราได้ M อ่ะ นึก feel ออกปะ คือบางทีแบบเรา M อย่างเงี้ยก็ไม่ได้แปลว่าเราเก่งที่สุด แต่มันอาจจะเพราะใครอีกสองสามคนหรือเปล่าที่ทำให้เราได้ M อย่างเงี้ยเออ แต่เราเล่นเก่งกับทุกคนแหละ อืม อ่ะ เลขห้องนี้นะ เก้าเจ็ดสามสี่ห้าสามห้า
แล้วมึงดูนี่ แล้วยูดูนี่
คุณกล้วยปิ้งอร่อยมากให้ค่ะ
ยูซีแมน
คุณซินดี้สวัสดีครับ
พอแล้วไอ้เหี้ยยี่สิบเอ็ดแล้ว จะหมดแล้วแบต ตัว แพ้ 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 แล้วก็แพ้ <laughs> แม่ง ไอ้เหี้ยจริงๆแล้วเกมเนี่ย ควรชนะเว้ย เดินเล่นให้จัดอะ เกมเหี้ยเนี่ย เกมที่กูเล่นแบนอะเดิน หมดเดินเล่นแบบเบิ่มเบิ่มทุกเกมเลยเหี้ย แล้วก็เล่นได้ทุกเลนนะครับ แต่ว่าจะเก่งไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง ติดแปดตัว ติดสองตัว ติดสี่สิบสาม ติดสี่สิบเอ็ด สองหมื่น สองหมื่นหนึ่ง มันไม่ค่อยได้เล่นไอ้แค่น่ะ อยู่ด้วยกันมาพันกว่าวัน พันวัน สามหกห้า สามหกห้า เก้า สิบสอง พัน พันหนึ่ง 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 พันหนึ่งหนึ่ง พันหนึ่งสิบ กำลังอีกปีหนึ่งนั่นแหละ กำลังนั่นแหละไอ้เหี้ย ถ้าสายชาร์จไม่ได้เสียบไง จบแล้วไม่เนี่ยกับพี่ซินดี้